ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามมื้อแล้วนะครับ ที่บุญรอดได้ออกจากบ้านไป ผมพยายามประกาศหาในเฟซนะฮะเรื่อยๆนะ แล้วก็พยายามบอกคนในหมู่บ้านว่าถ้าใครเห็นก็บอกให้เด้อ หลายๆคนก็พยายามบอกผม ปลอบใจผมนะครับว่าบุญรอดมันอาจจะไปติดสัตว์ข้างนอกนะฮะ แมวตัวอื่นอาจบางคนคนอื่นเขาแบบสี่หามื้อกว่าจะกลับก็มีจั่งซี้นะ แต่ผมรู้สึกว่าบุญรอดมันบ่คือตัวอื่นญ้อนว่าผมเลี้ยงมันมาเองนะฮะ ตั้งแต่โตเท่ากำปั้นนี่ครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าบุญรอดมันมันบ่คือแมวทั่วไปครับ มันถูกคนเลี้ยงมาตั้งแต่น้อย เพราะว่าแม่เขาเสียตั้งแต่น้อยครับ แม่เขาเสียเขาเลยบ่ได้แบบว่ามีแม่หรือมีหยังที่แบบต้องสอนสัญชาตญาณความเป็นแมวจั่งซี้นะครับ ผมก็เป็นห่วงเขาในเรื่องนั้น เพราะว่าผมก็เลี้ยงมาแต่น้อย ตั้งแต่น้อยผมก็ซื้ออาหารเม็ดให้กินนะฮะ ซื้อนมให้กินนะฮะ แล้วก็เลี้ยงด้วยอาหารเม็ดมาตลอดนะฮะ ก็บ่รู้ว่าเขาสิเอาตัวรอดจั่งใดนะครับ แล้วก็มันเกิดความผูกพันนะครับ บุญรอด มันอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาตลอดนะฮะ ตั้งแต่น้อย จนใหญ่ขึ้น ถูกรถเหยียบอยู่หน้าบ้านนะฮะ ถูกรถกระบะเหยียบ สองขาย่างบ่ได้ ขาหลังผมคิดว่าสิพิการแล้ว ตอนแรกคิดว่าสิเป็นแมวพิการ ด้วยมื้อที่เห็นแรกๆคือจั่งใดก็ตายแน่นอน เพราะว่ามันบ่กินข้าวนะฮะ ผมว่าตื่นเช้ามาจั่งใดก็ตาย ผมก็ล้างแผลให้ผสมยาไปกับอาหารนะฮะ ปรากฏว่าตื่นเช้ามาอีกมื้อหนึ่งมันก็กินอาหารแล้วก็ดีขึ้นตามลำดับ จนกลับมาย่างได้ แทบสิเอิ้นได้ว่าแทบสิปกติเลยนะฮะ แค่สิกระโดดสูงมากๆบ่ได้แค่นั้นเอง ตอนนี้เป็นห่วงว่ามันสิอยู่จั่งใดนะฮะ เพราะว่ามันมันเคยถูกคนเลี้ยงมาตลอดนะ บ่รู้ว่ามันสิมีสัญชาตญาณการเอาชีวิตรอดบ่นะ บ้า คือนั่งคือแท้บักห่านี่ ฮะ เอ้ <laughs> อะไรก็ อะไรก็ ทำไมหนูมานอนที่น้ำลูก มันเย็นบ่จั่งใด หือ มันเย็นแม่นบ่ <laughs> ไปหาหยังอีกรอด ฮะ <laughs> ไปหาหยังอีกเอามึงห่านี่ โอ้ยกูละเงินมึง ลูกเตะเตะเออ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  เตะ เตะให้เตะพ่อเตะนะเดี๋ยวเตะนะ เออ เออเออ เตะลูกเตะเตะลูก เตะลูกเตะลูกเออ เออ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 สุดยอดจริงๆเลยเออเออเออ
ตอนนี้ก็เป็นมื้อที่ห้าแล้วนะครับ ที่บุญรอดหายไปนะครับ บ่มีวี่แววว่าสิกลับมาเลยครับ ซุมื้อนี้ตอนกลางคืนผมคิดฮอดมันแรงครับ ได้ยินเสียงแมวที่มันเสียงคุ้นคุ้นคือจั่งบุญรอด ผมสิออกไปเบิ่ง ได้ยินเสียงร้อง ได้ยินเสียงกระดิ่ง บางเที่ยหู บ่รู้ว่ามันได้ยินอีหลีหรือหูผมแว่วไปนะครับ ตีหนึ่งตีสองสิย่างออกไปฟังเบิ่งตลอดเวลาว่า เออ เผื่อมันกลับมาจั่งซี้นะครับ ก็พยายามเฮ็ดทุกวิถีทางที่คนบอกนะครับ ก็บ่รู้ว่า มันเป็นจั่งใด คือหลายหลายคนก็พยายามบอกผมว่ามันติดสัตว์นะครับ ผมก็พยายามอยากให้คิดเป็นจั่งซั้นนะครับ ถ้ามันเป็นจั่งซั้นก็ดีนะครับ ขอแค่กลับมานะครับ ขอแค่ว่ามันบ่เป็นหยังหลาย บ่ได้แบบว่าไปแล้วถูกหมากัด ถูกรถชน ถูกคนไล่ตี ถูกคนวางยา ผมย้านมันเป็นจั่งซั้นนะครับ ซึ่งผม ผมรับบ่ได้นะครับ มุมมองของผมเนี่ย บุญรอดเนี่ยก็ส่ำเด็กน้อยคนหนึ่งที่มันบ่รู้ประสีประสาอิหยังนะครับ ถูกคนเลี้ยงมาแต่น้อย เขาบ่มี สัญชาตญาณการใช้ชีวิตเป็นแมวจรจัดทั่วไปคือ คือตัวอื่นนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมเป็นห่วงบุญรอดครับ
หลอดเอ้ยมาเด้อ กลับบ้านเฮาเด้อหลอดเด้อ มาเด้อหลอดเด้อกลับบ้านเฮาเด้อ บุญหลอดเอ้ยกลับบ้านเด้อมาบ้านเฮาเด้อ เท่า ไปตามบุญหลอดกลับมา เร็ว ไปบอกให้บุญหลอดกลับมาบ้านหน่อยเร็ว เร็ว ไปเร็วไปตามบุญหลอดกลับมาเดี๋ยวกินขนม
บุญรอดก็คือเหมือนเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของผมแล้ว อยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา น้ำท่วมแหน่ ไปกรุงเทพแหน่ นู่นนี่นั่นก็อยู่นำกันตลอดครับ บ่เคยถิ้มเลย รักมันส่ำลูกคนหนึ่งครับ คิดฮอดแรง อยากให้มันกลับมาไวไว
เกินไปแรงเกินไป Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to Happy birthday คนใหม่คนใหม่ <laughs> เหม็นคิ้วเลยนะโอ้เป่าให้เป่าให้ เป็นเวลาสิบมื้อแล้วครับ ที่รอดบ่ทันได้กลับบ้านครับ ผมพยายามหาข้อมูลหลายหลายอย่าง เบิ่งใน YouTube เบิ่งใน เอ่อ Google อิหยังหลายหลายอย่างว่าแมวเขาคนอื่นเขาหายโดนปานใด บางคนก็บอกว่าสองเดือน บางคนก็หลายเดือน ผมก็ยังพอทำใจอยู่ครับ แต่ว่าประเด็นคือแบบรอดมันเงียบไปเลยแหมครับ บางเทื่อผมก็ใจหาย เพราะว่าผมอะมักถ่ายรูปถ่ายวิดีโอรอดไว้หลาย แล้วเวลาย้อนกลับไปเบิ่งหรือว่าสิไปหารูปหาหยัง มันก็เห็นรูปรอดตลอดเวลา คิดฮอดมันแรง รอดคือจั่งคนในครอบครัวผมคนหนึ่งเลยครับ มันผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านสุขผ่านทุกข์มานำกันตลอด ไปเที่ยวก็บ่กล้าถิ้มรอดไว้บ้าน ก็ต้องเอาไปนำ ถูกแมวตัวอื่นกัดผมก็ต้องไปไล่ตีแมวตัวอื่น เพราะย้านว่ารอดมันบ่มีสัญชาตญาณในการต่อสู้ ก็เลยบ่รู้ว่าตอนนี้รอดเป็นจั่งใด ก็ได้แต่ภาวนาให้รอดกลับมา ถ้าผู้ใดพบเห็นบุญรอดก็แจ้งมาทางผมแหน่เด้อครับ เป็นห่วงรอดแรงครับ